อ่าสำหรับโคบาลได้ทำคลิปนี้นะครับ เพราะเนื่องจากว่า โคบาลเมืองร้อยเกินได้ไปยังฟาร์มต่างๆแล้วนะครับ เพราะว่าปัญหาของคนเลี้ยงม้าส่วนใหญ่นะครับ เกิดจากที่เรา ไม่กล้าที่จะยกขาม้าหรือการดูแลขาม้านะครับ ดังนั้นนะครับม้านะครับเป็นสัตว์ที่นะครับมีความไวต่อสิ่งกระตุ้นนะครับ การฝึกการยกขาอะไรต่างๆนะครับ เราควรทำเป็นเป็นไปอย่างมีระบบนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องนะครับ พยายามอย่าละขั้นตอนนะครับ สังเกตไหมครับว่า ช่างเกือกในประเทศไทยทำงานลำบากนะครับ บางทีต้องไปเจอกับม้าใหม่ที่ไม่ผ่านการยกขา ขาม้าเลยนะครับ ดังนั้นนะครับผู้เลี้ยงนะครับก่อนที่ช่างเกลือกจะไปหรือเราดูแลม้าต่างๆ ควรที่จะมีการเตรียมม้าไว้ก่อนนะครับ โดยการยกขาม้าให้ได้ก่อน เป็น ขั้นพื้นฐานที่เราจะสามารถที่จะป้องกันนะครับ ปกป้องหรือ ป้องกันที่ม้าจะมาทำร้ายเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเตะการถีบอะไรต่างๆนะครับ เพราะว่าม้านี่คือเป็นสัตว์ที่มีสัญชาตญาณแวดระวังภัย แล้วก็ มีความไวต่อสิ่งกระตุ้นนะครับ การยกขานะครับก็คือเราควรที่จะมีการฝึกยกก่อนที่เราจะทำการทำความสะอาดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการตัดแต่งเล็บนะครับ หรือการวางเกือกนะครับ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยระหว่างผู้เลี้ยงและก็ช่างเกือกด้วยนะครับ วันนี้โคบาลมีสาระดีๆนะครับ มาบอกทริคนะครับที่โคบาลได้ลองฝึกนะครับ แล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็ นะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่าม้าใหม่ใหม่มากๆนะครับ ก็ให้เรานะครับ อยู่ในพื้นที่กว้างนะครับทำลงในลักษณะนี้นะครับ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆจูนเขานะครับ ค่อยๆสัมผัสเขานะครับ วิธีโคบาลที่โคบาลใช้นะครับ ก็เลยเริ่มจากการฝึกถ้าเป็นม้าใหม่นะครับ เราจะอยู่ในพื้นที่บริเวณที่กว้างหน่อยนะครับ แล้วก็ทำการฝึกให้เขายกขานะครับ โดยเริ่มแรกเราให้เราสัมผัสเขาไปเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ต้นคอนะครับ ไปยังไหล่นะครับ ไหล่แล้วก็ ไปยังขานะครับ ดูนะครับ ค่อยๆลูบมานะครับ แล้วก็ใช้มือกดไปที่ตำแหน่งของเส้นเอ็นนิดนึงนะครับ หรือ ตรงตะปุ่มนะครับม้าจะค่อยยกขาขึ้นนะครับ พอม้ายกขานะครับ ได้สักระยะหนึ่งนะครับ ถ้าม้ามีความเกร็งเกร็งตัวนิดนึงให้เราวางลงก่อนนะครับ ให้เราวางก่อนแล้วก็ชมปอบเขานะครับ ถ้าเรามีอาหารนะครับ เราก็พยายามที่จะให้เขาได้กินเรื่อยๆนะครับอ่าลองใหม่นะครับ ลูบจาก ต้นคอนะครับลูบไปเรื่อยๆนะครับ ไปยังที่ขาเขานะครับนะครับ การเข้านะครับ ให้เราเข้าตรงบริเวณไหล่ของม้าเพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ลูบลงไปนะครับ พร้อมลงไปนะครับอัพ นี่นะครับคือการยกแบบแค่กีบนะครับ แล้วเราให้เราพยายามยกให้นานที่สุดนะครับ ถ้าม้าเหมือนจะทิ้งตัววางให้เราวางลงก่อนนะครับ ก่อนที่ม้าจะเกิดการเกร็งตัวของอ่า กล้ามอ่าต้นขาเขานะครับ กล้ามเนื้อขาเขานะครับ เอาใหม่นะครับลองอีกทีหนึ่งนะครับ ช้าๆนะครับ ยกนะครับ ลักษณะนี้นะครับ มือตรงนี้ดันตัวนี้นะครับ ใช้ไหล่เรานะครับ ดันน้ำหนักม้าไปยังไหล่ม้านะครับ แล้วค่อยวางเขาลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนแรกนะครับ ต่อมาจะเป็นด้านหลังนะครับ ให้เราเริ่มลูบจากหัวไหล่ไปเหมือนเดิมนะครับ ค่อยๆลูบไปนะครับ ลูบไปยังตรงบริเวณก้นนะครับ แล้วก็ลูบลงบริเวณขานะครับ ให้เราเข้าทางนะครับ ให้อยู่ในลักษณะนี้นะครับ เพื่อให้ความปลอดภัยในการที่ม้าจะกระโดดอะไรต่างๆนะครับ ในลูบไปนะครับ ไปยังตำแหน่งขาม้านะครับ ส่งเสียงให้ม้านะครับ รู้นะครับ ครับ ครับ ยกขึ้นนะครับ จับในลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็แคะนะครับ เราสามารถแคะได้นะครับ ตามปกตินะครับ เป็นวิธีการยกขาม้าโดยทั่วไปนะครับ ให้เขาผ่อนลงนะครับ อย่าพยายามอย่าให้เขาเกร็งนะครับ โอเค เริ่มลูบจากไหล่นะครับ เข้ามานะครับ ยกอัพนะครับ เราโน้มตัวไปด้านไหล่ม้านิดนึงนะครับ เพราะเราทำให้เราให้เราสามารถที่จะยกขาม้าได้ดีขึ้นนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับ เริ่มลูบจากคอนะครับ ไปยังไหล่นะครับนะครับ ไหล่นะครับ เราดันเขานิดนึงนะครับ เราเข้าทางไหล่เขานะครับ จับนะครับ ยกขึ้นอัพนะครับ ม้าจะรู้เองนะครับ ยกขึ้นมานะครับ ให้ได้ลักษณะแบบนี้นะครับ มือฝั่งนี้ดันขาม้านิดนึงนะครับ โน้มตัวด้านหน้าถ้าเกิดม้ายังยืนไม่ได้เราก็ต้องควรที่จะโน้มตัวให้เขานะครับ แล้วค่อยวางลงนะครับ ชมนะครับ ถ้าเรามีพวกอาหารนะครับ ก็ให้เขาได้กินเรื่อยนะครับ เอาใหม่นะครับ จากไหล่นะครับ อ่าลูบลงมานะครับ ครับ ครับ ในลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูขาหลังกันนะครับ เหยียบมา โว้ตอบ เอ ให้เราลูบจากไหล่เช่นกันนะครับ ไปยังก้นนะครับ ลูบมาเรื่อยๆนะครับ ไปยังขาม้านะครับ ยกขึ้นนะครับ ยกขึ้นนะครับเพื่อการยกขึ้นนะครับ จับมาครับ วางลักษณะนี้นะครับ ลุกไปได้นะครับ อี อีกรอบนะครับเพื่อนๆเหยียบมา โอเคเหยียบมาพี่ฝนรอบ ลูบไปนะครับลูบไปลูบไป ดึงมานะครับ ดึงมามือขวาจับ มือซ้ายจับนะครับ ลักษณะนี้นะครับ วางลงนะครับ ให้ม้าคลายเครียดนะครับ พยายามอย่าให้กล้ามเนื้อเขาเกร็งนะครับ อันนี้คือเทคนิคนะครับ แล้วก็ชม หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับ กรุณากดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับโคบาลเมืองร้อยเกิน Official นะครับ สวัสดีครับ